หน้าตาไม่หล่อเกิดมาทรงโจ ดูเหมือนคนที่มีพิษภัย แต่ใจฉันหล่ออยากให้รู้ไว้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พามาที่คลองรังดอนทองอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ น้ำไม่ค่อยดีนะ ปลาน็อกน้ำ เมื่อช่วงต้นเดือนนะครับ ผมก็เลยมาลองตกดูครับว่า มันจะมีปลาเริ่มกินหรือยังนะ มีปลานะครับมีปลา มีกระตุกกระตุกนะ มีกระตุกนะครับ อยู่ไหม อยู่นะครับอยู่นะครับ นี่แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกเป็นตะเพียนครับคุณผู้ชม ก็ รางดอนทองก็ ถือว่าน้ำ โอเคแล้วนะปลาเริ่มกินแล้วนะครับ ปลากินเบ็ดแล้ว หลังจากที่ปลามันน็อกน้ำไปนะครับเมื่อช่วง ต้นเดือนนะ ก็ สายมือปืนนะครับก็รวยกันไปเยอะเลยนะฮะ ช่วงต้นเดือนนะครับ ปลากิน ปลากินนะครับแต่มัวแต่วัดกันนี้อยู่นะ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ ตก น่าจะอยู่น่าจะอยู่ น่าจะอยู่นะ นี่ฮะ มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ฮะ ประมาณครับประมาณ ตรงนี้ โดนครับ โดนนะครับ หลุดไหม โอ้โหปลาหลุดไปด้วยนะ ได้แต่เกล็ดนะครับตัวนี้ อยู่นะปลาอยู่นะ ผมไม่รู้ปลาอะไรนะ มีน้ำหนักอยู่นะ โอ้โห เพียงไซส์สวยครับ โอ้ติดลมอีก โอ้โห โอ้โหเรือหกโอ้ นี่นะครับ ตะเพียนไซส์สวยครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ แต่ปลาค่อนข้างที่จะมีเหมือนปริงนะ ผมเห็นเหมือนมีปริงนะ นี่นะครับคุณผู้ชม ตัวกระดึบกระดึบอยู่นี่นะ อยู่ครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับโอ้โห ปลาอะไร อันนี้เป็นปลากดนะครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ นี่นะครับ ปลากดนะครับ ไม่ใช่ขยงนะครับตัวนี้ปลากดนะ ผมไม่ได้เอา ไม่ได้เอาผ้ามาด้วยนะ นี่นะปลากดนะครับ นี่นะครับ สวนครับโอ้โห แต้มแรกของหลิวนะครับ นี่นะแต้มแรกของหลิวครับ โอ้โห เหยื่อจะหมดอยู่แล้วนะเพิ่งมานะหลิวนะ โดนครับ ไซส์ดีขึ้นครับ ไซส์ดีขึ้นครับคุณผู้ชม หลิวนะครับอุ้ยล่วงครับล่วงครับหล่นน้ำไหมหล่นน้ำเรียบร้อย โอ้โห โดนครับ โอ้โหตัว ตัวแค่นี้ แถมเอาท้องเกาะขึ้นมาอีกต่างหากนะ นี่ครับผลงานครับคุณผู้ชม นี่ ผลงานวันนี้ครับสองชั่วโมงฮะสองชั่วโมง นี่นะครับ ก็ตะเพียนไซส์สวยอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ปลากดนะครับ ก็กระมังนะฮะ ปลาออกไปบ้างก็มีนะเพราะว่ากระชังผมขาดนะ กระชังเล็กนะก็ขาดหลายรูอยู่นะฮะ ก็ได้ปลาเจ็ดแปดแต้มนะครับสองชั่วโมงนะ ก็ยังมีปลาขึ้นเรื่อยๆนะครับปลาเริ่มเข้าเหยื่อแล้วตอนนี้ว่า แดดมันแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครึ้มฝนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มฝนนะปลานี่ผมปล่อยนะ ปล่อยไป นะฮะ ก็ถือว่ามาเช็คหมายดูนะครับหลังจากที่ ปลาน็อกน้ำนะครับเมื่อต้นเดือนนะครับ ก็มาลองเช็คดูนะว่าปลา อ่าเริ่มกินบ้างหรือยังครับ ก็ สรุปแล้วก็คือปลาเข้าเหยื่อแล้วนะฮะปลาเริ่มกินเหยื่อแล้วก็คือน้ำน่าจะเริ่มปกติแล้วนะฮะ ก็ถือว่าหมายรางดอนทองก็ มาทีไรก็ไม่ผิดหวังนะครับลอดแห้วนะฮะ ก็ได้ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไว้พบกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะไว้พบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนครับตอนนี้หิวน้ำว่าน้ำหมด เหยื่อก็หมดด้วยนะ ไปติดตามกันครับว่า คลิปหน้าเราจะพาไปออนทัวร์ที่ไหนนะฮะ ตามกันไว้นะครับ